คนเข้ากันแล้วค่ะ แล้วเนื้อกาวดูดิมันเป็นเนื้อสโนว์ค่ะทุกคนดู
ปาปาภามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะปอผานะคะค่ะวันนี้เราจะมาชวนน้องๆทำสไลม์สโนว์กันค่ะ สโนว์ผสมปลอมๆนะคะ ปลอมๆพี่พาโอเคนี่นะเรามีผงสโนว์ด้วยถุงนี้พี่พาซื้อมาห้าร้อยบาทนะซึ่งมันคุ้มมากมันใช้นิดเดียวประมาณสักช้อนชาหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้ววันนี้นะคะเรามีปอมปอมหลากสีมาให้น้องๆดูเนาะนี่ดูแบบนี้นี่สวยไหมคะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้เรายังใส่ยังใส่กาวเอลเมอร์สีฟ้าด้วยค่ะนี่ขวดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะวันนี้เราจะยำใหญ่ค่ะยำใหญ่ใส่ยำเล็กนะคะแซ่บไหมพี่ผายำใหญ่ โอเคถ้าใครอยากรู้แล้วว่าขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงบ้างเราก็จะน่ารักมิ้งขนาดไหนนะคะกดไลค์ปาผ่านรัวและตามไปดูกันเลยมาค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอากาวนะคะผสมปอมปอมไว้ในถ้วยก่อนนะคะเพื่อความสวยงามเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะคนเขาให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ช้อนลงไปก่อน เริ่มจากสีส้มก่อนนะคะ คนให้กาวกับปอมปอมเข้ากันเห็นไหมให้เขาจมลงค่ะ โอเค แล้วก็สีเขียวเหลืองนะคะ ม่วงฟ้าค่ะ สีชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะ ส่วนผสมของเราครบแล้วนะคะสี่อันเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเทปอมปอมลงไปก่อนค่ะ แต่ละสีเนาะ โอ้สวยมากเลยค่ะสีเขียวค่ะ ส้มค่ะ ม่วงฟ้าค่ะ เห็นไหมคะเหมือนอะไรดองมากๆเลยเนาะ เล่นสุดๆเลยค่ะเหมือนเมลอนดองนะคะแล้วก็เป็นสีต่างๆนะคะต่อไปนะเราจะใส่สโนว์ลงไปค่ะนี่ผงสโนว์นะใส่ไปแค่ช้อนหนึ่งสองช้อนก็พอเอาสโนว์โรยเลย ก็ช้อนที่สองนะคะ โอ้เสร็จแล้วเราก็จะใส่กาวเอลเมอร์หมดขวดเลยเนาะ กาวเอลเมอร์เนี่ยเขาเหนียวมากเลยนะคะใส่ไม่หมดขวด อย่างสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปนะคะให้หมดเลย โอ้ มีความอืดค่ะต่อไปเราก็คนเขาให้เข้ากันค่ะทั้งหมดเลยดูซิเนื้อกาวกับเนื้อสโนว์จะเป็นแบบไหนเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราทำแบบเราคนเข้ากันแล้วค่ะแล้วเนื้อกาวดูดิมันเป็นเนื้อสโนว์ค่ะทุกคนดูมันจะเป็นแบบแปลกมากไม่เหมือนใครเลยเห็นปะซึ่งมันเลิศมากแก เราก็จะทำให้เขาจับตัวเป็นก้อนนะคะโดยการใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไป papapha จะใส่บอแลกลงไปนะคะนี่ค่ะบอแลกใส่เข้าไป สักสองสามปื๊ดแล้วก็ลองคนเขาให้เข้ากันค่ะเป็นไงคะ เฮ้ยดูดิมันเป็นเนื้อแบบนี้ ดูซิว่าจะทำได้ไหมค่ะทุกคนแล้วจะออกมาเป็นยังไงเลิศอะชอบแปลกดีนะคะ จะเอามือลงไปจับเลยนะดูเป็นยังไงอ๋อ ยังไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นี่แต่มันยังไม่เป็นก้อนนะต้องเหมือนยำใหญ่นิดนึงค่ะเจ๊พา ยำใหญ่นิดนึงเฮ้ยแต่ว่าเนื้อมันนิ่มมากแกน่าเล่นอะน่าเล่นสุดๆเลย นี่นะเราต้องขยำขยำขยำจนกว่าเขาจะจับตัวเป็นก้อนเนาะ พอขยำจับตัวเป็นก้อนแล้วเราจะได้รู้ว่าเนื้อสไลม์เป็นยังไงตอนนี้กลัวจะแข็งมากเลยอะแข็งแบบมันไม่ยืดอะนึกออกปะเราก็จะใส่น้ำยาปลาพาลงไปเพื่อทำให้เขายืดนิดหน่อย ถ้าใส่บอแลกทั้งหมดนี่สงสัยจะไม่ยืดแน่เลยอะดู ค่อยๆคนสนุกมากทุกคนมันเหมือนเป็นเล่นสไลม์เจลลี่อย่างนั้นเลยอะ feel มันเป็นประมาณนั้นเนาะแล้วสีสวยมากค่ะนี่ ทุกอย่างปนกันแล้วมันเลิศละแกมันเลิศ เลิศมากขยำขยำ ทาด้าตอนนี้นะคะสไลม์ของเราก็จับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะน้องๆเหมือนขนมิ้งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้เป็นสไลม์ค็อกเทลนะคะโดยการที่เอากลับไปใส่ในถ้วยเหมือนเดิมค่ะ ในถ้วยน้อยๆนะ ทาด้าทุกคนตอนนี้เราก็ได้ค็อกเทลสไลม์น่ากินน่ากินมาแล้วนะคะนี่ค็อกเทลสไลม์สโนว์ของเรานะคะ นี่แล้วเราจะมาลองชิมทีละอันเลยค่ะอ่ะใครพร้อมแล้วอ้าปากค่ะอ้อม <laughs> นี่นะมันน่ารักมากเลยพอใส่เป็นขวดเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะดูดิยืดออกมามากๆเลยค่ะ ยืดสุดๆเลยเห็นเปล่า ดึงออกมาค่ะโอ้โห นี่ค่ะยืดเห็นไหมอันนี้แต่ละอันเห็นไหมคะยืด ยืดมากยืดน่าเล่นมากเลยเห็นปะนี่อันที่สอง ยืดออกมาจากค็อกเทลค่ะจากแก้วค็อกเทล นี่ค่ะนี่เนื้อเนื้อสไลม์เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะเห็นปะ คือเนื้อมันนิ่มมากเลยค่ะเดี๋ยวจะฉีกให้ดูเห็นปะมันไม่เหมือนเนื้อสไลม์ปกติเพราะว่าเราใส่หิมะลงไปนะคะ ยืด ยืดมากค่ะน่าเล่นสุดๆอึ๊บ ดึงยืด เห็นไหมคะเป็นสไลม์ค็อกเทลก้อนใหญ่มากค่ะผสมปอมปอมด้วยผสมหิมะด้วย ผสมกาวแอลเมอร์ด้วยนะคะผสมทั้งหมดสี่สาหอย่างมีน้ำเปล่าอีกนะคะนี่ น่าเล่นมากเลยเห็นไหมทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ปาผาด้วยนะอยากให้ปาผาเอาอะไรมาทำอีกนะแปลกๆใหม่ๆใหญ่ๆปังๆนะคะก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาผาไปแล้วนะคะขอไปกินสไลม์ค็อกเทลเล่นก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ